สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ พอดีก็มีแฟนคลับถามมาเกี่ยวกับเรื่องของคดีแตงโมเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมเขาวิญญาณเขาไปผุดไปเกิดหรือยัง เขายังอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า ทำไมเขายังไม่ได้ไปเกิดสักที แล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตามหน้าไพ่ที่แม่หมอเปิดมาอยู่สามชุดเนี่ย เอ่อ อาจจะไม่ได้พูดเจาะลึกมากมายเนาะ แต่จะเล่าว่าทำไม ทำไมแตงโมเขามีประวัติอะไรมาถึงต้องมารับเคราะห์กรรมแบบนี้ก่อนเนาะ เอ่อ ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อแม่หมอก็ได้เนาะ ฟังเป็นนิทานก่อนนอนละกัน จริงๆแล้วแม่หมอเคยบอกไปนานแล้วนะว่า แตงโมเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยเขาเป็นนาคราช เป็นพญานาคีค่ะ ทีนี้ ด้วยความที่ เทพกับอสูรเนี่ยมันทำสงครามกันมานาน แล้วก็ยุคนี้เนี่ยก็ลงมาทำกันที่โลกมนุษย์ มาต่อสู้กันที่โลกมนุษย์นะ หลายๆคนที่ปราบอสูรกับแม่หมอเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะเห็นได้ ทีนี้ในช่วงที่ย้อนไปเมื่อ สามหมื่น กว่าปีนะ สามหมื่น กว่าปีที่มันมีการต่อสู้ระหว่างเทพกับอสูรอยู่เนี่ย ก็มีการรวมพงเผ่าของเหล่านักรบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนาคราชครุฑก็ดี เหล่าเทพก็ดี คือเขาจะคัดรวมกันเพื่อที่จะมาร่วมกันปราบอสูร แต่ทีนี้ถามว่าไส้ศึกอะค่ะ เอ่อ มนุษย์ก็มีไส้ศึก ในบรรดา นาคราชก็ดี เหล่าเทพก็ดี เหล่าครุฑก็ดี เขาก็มีไส้ศึก ในเวลานั้นเนี่ย แตงโมเป็นพญานาคีที่ น่าจะโดนอสูรเข้าครอบงำ แล้วไปเข้าร่วมกับอสูรจนไปเปิดวังบาดาล แล้วทำให้วังบาดาลโดนโจมตี ถ้าคุณรู้จักศรีสุโธ คุณหลายๆคนจะเห็นศรีสุโธได้ว่าเขาปราบอสูรจนกระทั่งตาเขาเนี่ยเสียไปข้างหนึ่ง คือตาซ้ายนะ ถ้าแม่หมอจำไม่ผิดตาซ้ายเสียไปข้างหนึ่ง ตอนที่แม่หมอ ตอนที่เข้ามาหาแม่หมอใหม่ๆ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยสภาพก็คืออาบไปด้วยเลือด คือเขาย้อนให้เห็นอดีต อดีตว่าตอนที่เขาต่อสู้กับแม่หมอเนี่ยกับเรากองทัพเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วแม่หมอได้ได้ชุบชีวิต ช่วยเขาแล้วนะคะ แล้วเขาได้ปฏิบัติจนบรรลุไปสู่การเป็นเทพเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณเคยติดตามคลิปแม่หมอมาตลอดแม่หมอจะพูดถึงศรีสุโธนาคราชกับสุกิจสุกิจสิกขราชที่เป็นพญาครุฑดำอยู่ที่ไปสู่ความเป็นเทพ ทีนี้ด้วยวิบากกรรมที่ ที่แตงโมตอนเป็นพญานาคีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพญานาคีเผือกนะคะ เผือกของปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ คือปู่ศรีสุโธนาคราช ไม่ไม่ใช่ปู่ศรีสุโธ ปู่ปู่ผู้ชงนาคราช ปู่ผู้ชงนาคราชเขามีมีนาคีเยอะนะ ทีนี้เนี่ยแตงแตงโมเนี่ยเขาเป็นพญานาคีตนหนึ่งที่ไปเข้ากับฝ่ายอสูรแล้วไปเปิดประตูวังบาดาลทำให้เกิดการโจมตีกันเกิดขึ้น ดังนั้นวิบากกรรมที่เขาได้รับก็คือสิ่งที่เขาเจอตอนนี้ถามว่าเฮ้ยดวงวิญญาณเขาได้ผุดได้เกิดหรือยังยัง ยังเฝ้าอยู่ที่ใต้บาดาลนะคะ หน้าบาดาล และดวงวิญญาณยังคงร้องขอความเป็นธรรม อ่า ร้องขอความเป็นธรรมอยู่ ถามว่า ถามว่าแล้วเขาจะได้รับความเป็นธรรมไหมเนี่ย ถามว่าสภาวะตอนนี้เขาเป็นยังไงนะ เขาเป็นสี่เหรียญเป็นแปดดาบนะคะ เอ่อ เป็น The Wheel of Fortune แล้วสองเหรียญยังคงอยู่ในความอึดอัด อึดอัด ไม่สามารถที่จะที่จะทำอะไรได้นะคะ ยังคงวิญญาณไปไปมามาระหว่างภพมนุษย์กับวังบาดาลตรงนั้น ด้วยเขาถูกถูกเรา เรานาคราชประกาศแล้วว่าเขาจะต้องทำหน้าที่อะไรในการที่จะต้องเฝ้าวังบาดาลณเวลานี้ที่เป็นวิญญาณอยู่ ก็คือส่วนหนึ่งภาคกายหนึ่งเขาก็กลับไปเป็นนาคราช ภาคกายหนึ่งก็ยังเป็นวิญญาณตรงนี้อยู่ เขาจริงๆเขาเป็นนาคราช ทีนี้ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้ว คดีของคุณแตงโมเนี่ยที่สุดแล้วมันจะมันจะลงเอยอย่างไรเนี่ย อ่านี้ต้องบอกไว้ก่อนนะในยุคนี้ในในในยุครัฐบาลนี้ก็ตาม หรือตราบใดที่ ที่ที่ที่ไม่มีรัฐบาลที่จะมา มามีอิทธิพล มามีอิทธิพลที่สูงกว่าเนี่ย อันนี้บอกได้เลยว่าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยมันเหมือนกับเนี่ยสิบไม้เท้า The Lover High Priestess นะคะ ห้าเหรียญเอ่ย Justice เอ่ยเจ็ดดาบเอ่ย Hangman เอ่ย The Tower เอ่ยมันบ่งบอกว่า มันไม่มีใครที่จะสาวไปถึงข้างบนได้ มันต้องหยุดชะงักอะค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่เหมือนมีคนพยายามแหละค่ะเจ็ดไม้เท้ามีกลุ่มคนพยายามที่จะไปเรียกร้องนะ อันนี้ดูตามหน้าไพ่ที่แม่หมอเปิดไปเนาะ ว่ามีกลุ่มคนเพียรพยายามเจ็ดไม้เท้าเพียรพยายามที่จะร้องขอความยุติธรรมให้กับคดีของคุณแตงโม แต่ที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาลก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันจะไปหยุดชะงักอยู่นะคะ หยุดชะงักด้วยมันเป็น Hangman กับ The Tower มันไปต่อไม่ได้ ถ้าไปต่อมันก็จะเป็นอันตราย ถามว่าเฮ้ยแม่หมอจะสามารถเจาะลึกตรงนี้ได้ไหมก็คงไม่ เพราะว่า ก็แค่บอกคร่าวๆว่าเอ้ยในในยุครัฐบาลเนี่ยมันไม่มีทางที่จะ ที่จะเป็นไปได้แม้แต่รัฐบาลหน้าก็ยังเป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถที่ไปถึงตรงนั้นได้เนาะอันนี้เราน่าจะเข้าใจกันนี้แล้วถามว่าเอาแล้ว แล้วอย่างเนี้ยคดีแตงโมมันจะไปสิ้นสุด ลงได้ไงที่สุดแล้วจะมีคนให้ความยุติธรรมกับ กับแตงโมไหม มีค่ะแม่หมอเปิดหน้าไพ่มาสองชุดนะซึ่งมันจะขึ้นลักษณะแบบเนี้ยคล้ายๆกันก็คือก็คือแบบนี้ The Empress คุณเห็น The Empress ไหมกับหกเหรียญ ชุดที่แล้วก็มี The Empress ก็คือมันจะมีผู้หญิงผู้หญิงสูงศักดิ์คนหนึ่งนะคะที่จะเป็นคน มา มาคลี่คลี่คลาย ปมของปมของคดีแตงโมได้แต่แม่หมอคงไม่ได้ระบุว่าแล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร ซึ่งมันยังไม่ได้ถึงเวลานะคะและคงไม่สามารถบอกได้ด้วยว่ามันคือใครนะคะเพราะบางอย่างมันก็เป็นความลับของสวรรค์แม่หมอคงจะพูดเยอะไม่ได้ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไม่ปลอดภัยด้วยเนาะแต่เอาเป็นว่า ถามว่าที่สุดแล้วเนี่ยคดีแตงโมจะได้รับการคลี่คลายไหมเขาจะได้รับความยุติธรรมไหมแล้ว จิตดวงวิญญาณเขาจะไปสู่สุคติไหม อ่าได้ค่ะสองไม้เท้าคุณต้องรอนะคะรอผู้หญิงคนนี้ก่อน ผู้หญิงคนนี้คือใครไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะคะเอ่อ ไม่สามารถที่จะบอกได้เอาเป็นว่าคนคนนี้แหละค่ะที่จะให้ความเป็นธรรมกับ กับคดีแตงโม ดังนั้น ถึงเวลาเนี้ยแม้ว่าจะมีกลุ่มคนหลายๆกลุ่มคนพยายามที่จะมา รื้อฟื้นคดีแต่ที่สุดแล้วมันจะไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะไปต่อไม่ได้แล้วมันจะมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นกับผู้ที่พยายามที่จะฟ้องร้องตรงนี้แต่ก็รู้สึก รู้สึกว่าดีดีนะคะที่อย่างน้อย เราประชาชนทั่วๆไปยังรู้สึกว่า อืมประชาชนรากหญ้าอย่างเราๆเนี่ยหรือคุณแตงโมก็ดีเนี่ยก็คือรากหญ้าแม่หมอก็มองว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเลยค่ะเขาอาจจะร่ำรวยก็แล้วแต่แต่แม่หมอมองก็คือประชาชนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอำนาจยศศักดิ์สูงอ่ะ เขาก็ควรที่จะได้รับความเป็นธรรมเนาะในในสังคมแต่แต่โดยกฎหมายนะ The Justice เจ็ดดาบเนี่ยมัน มันกฎหมายตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้พึ่งพิงได้นะเพราะไพ่มันขึ้นมา เอ่อขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย อืม ขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยค่ะ <laughs> มันเหมือนกับ จะไปพึ่งศาลในเวลานี้พึ่งกฎหมายในเวลานี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะรับลวงพรางอยู่ข้างในนะคะ ไม่สามารถที่จะไปไปเปิดเผยหรือว่าศาลก็ไม่สามารถที่จะ ที่จะร่วมมือได้อย่างเต็มที่นะคะ ต่อให้พยายามนะต่อให้มีความพยายามขนาดไหนก็ตามเนี่ยตามหน้าไพ่ต่อให้จะมีกลุ่มคนหรือใครก็ตามพยายามที่จะไปเรียกร้อง ความยุติธรรมให้กับเขาเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแฮงมันกับเราเวอร์นะ คือมันยังอาจจะยังไม่ถึงเวลาแล้วแม่หมอก็มองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นวิบากกรรมของ คุณแตงโมเขาเองนะคะกรรมเก่าที่เขาสร้างไว้เนี่ยมันไม่ใช่กรรมเล็กๆนะมันเป็นกรรมที่ใหญ่มากอ่ะ อืมก็เหมือนพญาอะไรนะที่ในอดีตที่ไปเข้าร่วมกับพม่าแล้วไปเปิดประตูให้ประเทศไทยเราต้องเสียกรุง มันก็คือวิบากกรรมหนักอันนี้ก็เหมือนกันและสิ่งที่ ตอนเป็นนาคีที่เขาทำไปนะถามว่า ถ้าเขาไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วไม่ได้ถูกลงโทษลักษณะแบบนี้เนี่ย วังบาดาลเขาก็ไม่ให้อภัยนะคะ เขาก็ไม่ให้อภัยแต่ด้วยว่า เขาได้รับชดใช้วิบากกรรมตรงนี้ไปแล้ววังบาดาลเขาก็โอเคละค่ะก็ให้อภัยแต่ในให้ให้อภัยก็จริงแต่ด้วยดวงจิตของความเป็นมนุษย์เนี่ยที่เขาโดนกระทำแบบเนี้ยเราต้องแยกกันเนาะระหว่างดวงจิตของนาคราชกับดวงจิตของมนุษย์เขาก็ต้องการความเป็นธรรมความเป็นธรรมในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรดังนั้น นาคราชก็ดีสภาสวรรค์ก็ดีก็อนุมัตินะคะอนุมัติให้เขาว่า ยังคงยังคงจะต้องรอรอ บุคคลคนหนึ่ง บุคคลคนหนึ่งที่มีอำนาจสูงศักดิ์มากๆเป็นผู้หญิงนะคะ เขาจะมาไขคดีตรงนี้มาให้ความยุติธรรมตรงนี้กับเขาได้แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยดวงจิตเขาถึงจะสลายกลับเข้าไปสู่ความเป็นนาคราชเหมือนเดิมนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ต่อให้ภพภูมิมนุษย์เขาจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม แต่คือเขาเป็นนาคราชค่ะ แล้วโดย โดยบุญเก่าเขาอะยังคงต้องกลับไปเป็นพญานาคี แต่ก็จะเป็นพญานาคีที่ได้รับการ อภัยโทษต้องบอกว่าอภัยโทษจากเหล่าวังบาดาล ด้วยกันเองนะคะดังนั้นก็ ก็รอไปก่อนเนาะรอไปก่อนรอบุคคลที่จะมาช่วยละกันนะแม่หมอก็คงจะพูดได้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากไว้เป็นนิทานก่อนนอนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ